สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP 125 วันนี้ มาอีกแล้ว ตอนแรกไป EmQuartier จะถ่ายมาให้ดูแต่ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ มันรู้สึกแบบ มันบันไดก็เป็นบันไดอาม่าตรงตึกที่เป็นตัว waterfall อะครับ คือมันจะแบ่งเป็น2ตึกคือเป็นตึกคริสตัลแล้วก็ตึก waterfall แต่แบบตึก waterfall นี่บันไดช้ามากอะไปแล้วผมไม่ไหว ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าอาหารก็มีแต่ตอนนี้คนเยอะเกินไป ถ้าไม่ได้อยากจะไปดูอะไรใหม่ๆ หรือว่าไม่ได้อยากไปจริงๆ ก็รออีกสักเดือนนึงค่อยไปดีกว่าเนาะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Yi Camera เพิ่งได้มาพอดีได้มาก็โอเคอยู่ Yi Camera เป็นกล้องที่ลักษณะคล้าย GoPro อะครับ แต่ว่าตัวนี้มันทำมาค่อนข้างถูกกว่าในราคาขายเนี่ย ถ้าเกิดที่จีนขายอยู่ที่ 399 หยวน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชุดที่มีไม้เซลฟี่ก็จะเพิ่มมาอีก เป็น 499 หยวน ในไทยเนี่ยก็เลยออกมาขายอยู่ที่ประมาณ 3,000 แล้วก็มีคนหิ้วมาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3,400 ถึง 3,800 ไม่เกิน 4,000 ที่คนหิ้วเข้ามา ก็ตัวนี้ก็ นะได้มา ลักษณะของกล้องมันจับเฮ้ยมันดูดีกว่า 3-4 พันมากอะมันแบบ โอเคอะ มาลักษณะที่แบบว่าแข็งแรงทนทานลองดูก็ได้ฮะเดี๋ยวปิดไฟก่อน ไฟนี่เป็นตัวน่ารำคาญตัวหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง นี่กล้อง อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดสวิตช์ฮะ แล้วถ้าเกิดว่าคิดจะเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอก็กดตัวนี้เหมือนกัน ตัวเลนส์ก็เป็นเลนส์ wide เป็น fix เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มชัตเตอร์ แล้วก็ด้านหลังก็ตัวนี้จะเป็น direct Wi-Fi ไว้กดนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวนี้ไว้ใส่แบต ตรงนี้ไว้ใส่ SD card ไอ้ micro SD card แล้วก็เป็นสายเสียบชาร์จ โอเค พอพูดถึงคุณภาพเนี่ย การถ่ายภาพนิ่งถ่ายได้ดีนะ ก็ เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวไว้จะมาโพสให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน พอดีวันนี้ค่อนข้างรีบแล้วก็อยู่ข้างนอกด้วยแบบ ไม่สามารถที่จะอัปโหลดได้ตลอดตารางแน่นหมดเลย อ่ะ ตัวนี้เปิดไฟเข้ามาเห็นเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดแบตใกล้จะหมดมันจะเปลี่ยนมันยิ่งแดงขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วก็ มันจะมีช่วงนึงเป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยกดครั้งแรกทีนี้พอเรากดตรงเนี้ย เรากดชัตเตอร์มันก็จะเป็นการถ่ายภาพ เสียงอันนี้คือการถ่ายภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นวิดีโอเรากดอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันจะขึ้นสีแดงๆด้านบนเนี่ยครับ แล้วพอเรากดไปปั๊บ บันทึกวิดีโอมันก็จะกระพริบกระพริบอย่างนี้ นี่คือโหมดบันทึกวิดีโอ กดอย่างนี้ก็จบ โอเค ทีนี้ direct Wi-Fi ก็แค่กดตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเปิดขึ้นมาของมันนะครับ แล้วปัญหาที่ทุกคนถามกันก็คือ มันไม่มีจอหลังอ่ะ เดี๋ยวนี้ GoPro ก็ทำจอหลัง SJ ก็มีจอหลังมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะใช้ยังไง ความจริงตอนนี้มัน connect กับ Android app แต่เกมไม่ได้ใช้ Android แล้วแบบ แอบเซ็งๆนิดนึง แอป control ยากต้องเอา SD card เข้าไปเสียบใน Mac แล้วก็ กว่าจะถ่ายได้แต่เราก็เหนื่อย แต่ว่าแอป iPhone เนี่ยก็จะออกเห็นเขาบอกว่าจะออกภายในเดือนเมษาเนี่ยนะ ส่วนแอป Android เนี่ยจะกลายเป็นรีโมทครับ เป็นทั้งจอให้ดูด้วย แล้วก็กดชัตเตอร์ทำนู่นทำนี่ได้ด้วย control และ setting ได้ด้วย ก็ยังไงก็หวังว่าแอป iPhone จะออกมาเร็วๆนี้นะ อยากใช้และ ยังไงวันนี้เกมต้องไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวไว้ จะเอาภาพมาให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะกับวิดีโอมาให้ดูอีกที ยังไงก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ ไปละ บ๊ายบาย